ปัญหารถไฟ มีคนหนึ่งคนกับคนอีกห้าคน และมีคุณที่กำลังจะดึงคันโยกกับรถไฟที่กำลังจะมา มันจะมีทางเลือกระหว่างดึงกับไม่ทำอะไรเลย อันนี้คนน้อยกว่าเนาะ อันนี้คนมากกว่า เอ่อ ดึงแล้วกัน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์เห็นด้วยกับคุณ อีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วยกับคุณ เลเวลสอง สี่คน ตรงนี้มีสี่คน ตรงนี้มีห้าคนกับรถไฟที่กำลังจะมา ดึงกับไม่ทำอะไรเลย เอ่อ อ่ะ ดึงไป หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เห็นด้วยกับคุณ และอีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วย เอ่อ your life saving เงินเก็บทั้งชีวิตกับคนอีกห้าคน เล่นกับเงินเก็บกูซะแล้ว จะเลือกอะไรระหว่างคนห้าคนกับเงินเก็บทั้งชีวิต เอ่อ คนมันเทียบเป็นเงินไม่ได้วะไอ้เชี่ย แต่เงินก็เงินกู เอางี้ เดี๋ยวกูดึงให้ทับเงินแล้วกูไปก็เก็บเรียงตัวเลย ตัวละสามหมื่น เอาดึงไป
I don't know what I'm doing. Ah! Shit! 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 Fuck me! Fuck!
ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เห็นด้วยกับคุณ และอีก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วย เลเวลสี่ ยู อ้าว เมื่อกี้เงินเก็บกู ครั้งนี้เอาตัวกูมาแทน กับอีกห้าคนข้างล่าง คุณจะดึงหรือไม่ทำอะไรเลย เออ ยังไงตัวเราก็ต้องมาก่อนนะครับนะ อ่ะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์เห็นด้วยกับคุณ และอีก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วย กลัววิลเลน
Oh my God!